สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของนักร้องหิวแสงนะครับท่านผู้ชมที่ตอนนี้นั้นอาจจะต้องย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ในหลังถามปมอะไรจ้าปมว่าตอนนี้เพื่อไทยเว้ยเฮ้ยได้ทำการ ไปยื่นนะครับท่านผู้ชมโดยตัวแทนกลุ่มทนายความบุกโรงพักดำเนินคดีนายศรีสุวรรณเชื่อกลั่นแกล้งพรรคเพื่อไทยอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีครับท่านอาจจะถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคนั้นไม่อาจแน่ใจนะความเสี่ยงของนายศรีสุวรรณตอนนี้นั้นอาจจะคาราคาซังเว้ยเฮ้ยโดยสีเว้ยเฮ้ยฟังทางนี้ถูกแจ้งจับอีกคดีนะเนี่ยคุกสูงสุด8 ปีปมยื่นเท็จยุบพรรคเพื่อไทยครับท่านก็ไม่รู้ว่าไปรับอะไรมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถามรับอะไรมาอาจจะเป็นการรับลูกบาสอาจจะเป็นการรับลูกบอลหรือว่าลูกกล้วยอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีขณะเดียวกันศรีสุวรรณอ่วมแล้วอันนี้ก็อ่วมไม่แพ้กันเว้ยเฮ้ยโดยเพื่อไทยเอาจริงแจ้งความจับนางทิพานันท์ครับท่านถามว่าเป็นใครจ้ารู้สึกว่าเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกนะเนี่ยแล้วก็เป็นอดีตสสสอบตกครับท่านเป็นอดีตอย่างนั้นเป็นอดีตอย่างนี้สส พรรคจอมทองไอ้เขตจอมทองอะไรทำนองนี้ก็โดนเพื่อไทยฟ้องไปเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าแจ้งจับไม่อาจแน่ใจโดยแจ้งความเอาผิดนางทิพานันท์นะเนี่ยสิริชนะแต่ว่ายังไม่ได้ชนะครับท่านนั้นเป็นนามสกุลพร้อมยื่นกกต.สอบปมใส่ร้ายพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่นางทิพานันท์นี้ใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยออกนโยบายคิดใหญ่โกงเป็นชี้เป็นสมาชิกพรรคควรทำประโยชน์ให้สังคมให้ประชาชนอะไรทำนองนี้นะครับโดยถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้นั้นคาราคาซังแน่นอนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยตอนนี้ประยุทธ์ยังมีอำนาจอยู่นะเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติประยุทธ์หมดอำนาจไปแล้วล่ะคดีของนางทิพานันท์ตัวนี้ก็ยังอยู่นะก็ลุ้นเว้ยเฮ้ยอิติปิโสภควารอบนี้อาจจะต้องเข้าหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยอุตส่าห์เป่านกหวีดมาร่วมกันแท้ๆนะเนี่ยเสียแรงเป่านกหวีดด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยเพราะตอนนี้นายบีวุฒิพงศ์ครับท่านหลังจากเป่านกหวีดควบคู่กับนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเรื่องผู้ชมเอกนัฏพร้อมพันธ์นกสินใจท็อปดารณีนุชต่างๆนานาม้าอรนภานางเหมียวประวันรัตน์หยวนดากอนไฟโอ้ยครูลิลลี่โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้อ่านไม่จบสิ้นครับท่านก็ประสบปัญหาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอุตส่าห์เป่านกหวีดด้วยกันมาแต่ตอนนี้บีพุทธิพงศ์หักหน้ารวมไทยสร้างชาติอะไรนะเนี่ยที่มันจะหนุนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็หัวหน้าพรรคถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นก็คือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับท่านอดีตสสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สอบตกด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจหันไปเลือกหนุนพรรคภูมิใจไทยแทนเองครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามนะเนี่ยเป่านกหวีดด้วยกันมาแท้ๆแต่พอแก๊งกปปสรวมตัวไปปลุกปั้นรวมไทยสร้างชาติพร้อมหน้าพร้อมตาแต่บีพุทธิพงศ์ครับท่านกลับทิ้งได้ลงคอไปช่วยภูมิใจไทยแจ้งเกิดสสกทมแทนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีว่าจะเป็นอย่างไรของนายศรีสุวรรณด้วยเฮ้ยตอนนี้ถ้าเกิดสมมติมีความผิดจริงนี้อาจจะต้องติดหลางนะภาษาชาวบ้านชาวช่องนั้นก็คือติดคุกติดตารางเป็นเวลา8 ปีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเราก็อยากจะให้สมานฉันท์กันไว้นะแต่อ่านไปอ่านมาแล้วไม่อ่านดีกว่าครับท่านถามทำไมเป็นประโยคบอกเล่านะครับท่านผู้ชมอ่านไปแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเท่าไหร่ ส่วนวันนี้นะครับท่านผู้ชม เรื่องราวโอลวนโอลเวงมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวมีทั้งข่าวที่จะเอามานำเสนอ แล้วก็ข่าวที่อยากจะเอามานำเสนอบางเรื่องนั้นก็พูดยากนะครับตอนนี้มาที่ดาราสลิ่มนกหวีดทั้งหลายแหล่กันก่อนครับท่าน โดยเตรียมเฮกันได้เลยนะเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีการจัดหนังกลางแปลงอะไรสักอย่างนี้ โดยดูหนังกลางแปลงกระทบไหล่ดาราดังในงานหม่อมน้อยกับร้อยวันที่คิดถึงอะไรทำนองนี้ ก็นำโดยนกสินจัยนะประมาณร่วมกุศลชมหนังกลางแปลงพร้อมกับนักแสดงที่ร่วมเล่นในหนังนั้นด้วย บรรยากาศในหนังริมชายหาดอะไรของมันวะเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆพบกับนักแสดงชื่อดังอาทินกสินจัยแดงธัญญาอนันดาเอเวอริงแฮมต่างๆนานานะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีชื่อท็อปดารณีนุชประกวดด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ประกวดไปโผล่ลงด้วยนะครับท่านผู้ชมไปโผล่หัวกระบาลที่นั่นด้วย ก็ต้องจับตามองไว้เฮ้ยพร้อมกิจกรรมออกบูธอาหารต่างๆนานานั้น โดยตอนนี้กระทบไหล่คนดังแล้วเนี่ยไอเราก็อยากจะไปเว้ยเฮ้ยอยากจะไปกระทบไหล่กับพี่นกสินจัย อยากไปกระทบไหล่กับนางท็อปดารณีนุชแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็อยากจะไปอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับท่านผู้ชมของท็อปดารณีนุชแต่ว่าประสบปัญหาคารากาซังดันเจ๊งไปซะก่อนเลยไม่ได้อุดหนุนครับท่านใครอยากจะพบบรรดา ดารานกหวีดกปปสคนดีนะเนี่ยต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเฮ้ยหรือว่าปฏิวัติก่อนเลือกตั้งแล้ววะอ๋อปฏิรูปนะครับท่านผู้ชมปฏิรูปก็ไปเจอกันได้ในงานกระทบไหล่คนดังอะไรว่าหนังกลางบุงกลางแปลงนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เห็นหน้ามันแล้วนี่รู้สึกว่าอิ่มข้าวไปเลยครับท่านแม้ว่าหิวขนาดหนักมานี้ โดยในสภาพหน้าของประยุทธ์นี้ตอนนี้ก็เหมือนกับอมสากนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกแบบนี้ ผมก็ไม่ยอมแล้วทำอย่างไรก็เอาเม็ดมะม่วงที่เพิ่งคั่วเสร็จใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมให้ป้าไปป้าก็หุบปากหุบคำครับท่านแล้วก็หันมากินข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์เต็มที่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้คั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสั่งกันเข้ามาได้ โดยประยุทธ์ไว้เฮ้ยเสนอหน้าโผล่หัวกระบาลหรือเปล่าไม่แน่ใจซัดสสที่ทำสภาล่มนะเนี่ยลั่นว่าโตแล้วไม่รับผิดชอบทำไมไม่ยึดอำนาจเหมือนกูไม่ใช่โอ้ยขออภัยตาฝาดท่านประธานอย่าเพิ่งยิ้มล่ะถอนคำพูดบอกนะเนี่ยซัดสสทำสภาล่มโตแล้วไม่รับผิดชอบบอกอนาคตการเมืองถึงเวลาจะพูดเองตอนนี้ก็กลับไม่ได้ไปไม่ถึงแล้วนะครับถ้าเกิดสมมติมันจะไปรวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรคที่นายโบโบเสกสกลอดีตเคยรักทักษิณนั้นเป็นคนตั้งพรรคไว้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็สอที่จะคารากระซังแล้วกลับไปพลังประชารัฐก็ลำบากแล้วประวิตรบอกว่าไอ้ตู่ออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมจะไปพรรคนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าจะถึง25เสียงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่ถึงแน่ๆตอนนี้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านควบคู่ขนานมากับลูกหยีกวนลูกหยีฉาบ ขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240 บาท 250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางส่วนอันนี้ปลาอบสมุนไพรเมื่อวานพูดราคาผิดไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ปลาอบสมุนไพร500 กรัม160 บาทอินทผลัมมีหมดทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีเสื้อโนสลิมลอดช่องตัวละ400 บาทส่งสั่งกันเข้ามาได้พร้อมส่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมคนแบบประยุทธ์นี้อะไรกันว่าเนี่ยยอมรับสนามการเมืองถ้าไม่ได้ก็เสียใจอ้างทำให้ประชาชนมีความสุขไม่ได้ไม่สนว่าสสย้ายพรรคทำสภาล่มด่าโตแล้วโตกันแล้วไม่รับผิดชอบไม่ตอบไปรวมไทยสร้างชาติอะไรของไอ้โบ้นี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่ตอบว่าจะไปหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็อาจจะเป็นการแทงกักนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดประยุทธ์นั้นมาได้สส ไอ้พรรคของเก่าของไอ้โบ้นี้ถ้าเกิดได้สส25 26 คนนั้นมันก็จะตั้งรัฐบาลได้แล้วถามทำไมเป็นอย่างนั้นหรอจ๊ะก็เพราะว่ามีสว250 คนนะครับท่านผู้ชมซึ่งประวิตรประยุทธ์นั้นมันจิ้มกันมาเองครับท่านก็อาจจะเป็นการยกมือหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่ขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมประวิตรของผมถ้าเดินตาตุ่งตวงเต้นนกเอี้ยงนั้นแล้วเป็นอย่างไรช่วงนี้ก็ได้ออกมา top form เป็นพิเศษนะเนี่ยหลังจากการพูดถึงประยุทธ์ท่านนายกไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะแล้วก็ไม่เคยอยู่มาตลอดนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ต้องจับตามองไว้ให้อย่างดิบดีไว้เฮ้ยว่าเกมที่มิ่งขวัญเข้าไปนี้แล้วก็บอกว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนี้อาจจะเป็นการถีบประยุทธ์ออกจากพรรคหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมตัดรูปลักษณ์การเป็นพรรคทหารออกไปให้มากขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองอีกทีส่วนตอนนี้มีเรื่องอะไรกันอีกไหมจ๊ะบอกว่ามีเมื่อกี้แค่พูดเฉยๆคั่นเวลาเพื่อที่จะลูดหาข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสหลายสมัยแห่งพรรคเพื่อไทยนั้นตอนนี้ก็มีปัญหาคาราคาซังแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากพรรคเพื่อไทยนั้นไป รับโจทย์เก่าของคุณจิรายุห่วงทรัพย์เข้ามาร่วมพรรคใน นี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้สอที่จะย้ายพรรคกันไปตามๆกันกันเลยทีเดียวโดยจิรายุห่วงทรัพย์โวมีหลายพรรคลุมจีบรับผู้ใหญ่เพื่อไทยเรียกเคลียร์ปมเปิดตัวนายศักดาซึ่งเป็นโจทย์เก่านะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้เอ้ยไม่เอาคุณจิรายุห่วงทรัพย์ไว้นี้เพื่อไทยอาจจะมีปัญหาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเอ้ยแล้วก็เพื่อไทยทำไมแปลกๆวะเนี่ยเอาบรรดาสสไอ้ไม่ใช่อดีตนกหวีดกปปสลอดช่องเอาอดีตคนที่เคยซัดยิ่งลักษณ์อย่างงู้นอย่างนี้มาเข้าพรรคแล้วก็มาส่งลงสสนี่เอ๊ะมันเป็นธรรมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเจ็บแล้วจำคือคนส่วนเจ็บแล้วไม่จำนั้นคืออะไรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านก็ต้องจับตามองนะเนี่ยโดยตอนนี้บรรดาเหล่ากวนนกหวีดกปปสลอดช่องต่างๆนานานั้นบางคนนั้นแต่ก่อนขับไล่ยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมสู่ตอนนี้ก็มาเข้าพรรคเพื่อไทยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆจิรายุห่วงทรัพย์ไปที่ไหนนั้นคนก็ต้อนรับนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าประยุทธ์ล่ะต้อนรับเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าต้อนรับแบบไหนนะครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยพรรคของ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหรือว่าพรรคที่นายโบอีสานเก่านั้นเคยตั้งไว้แล้วก็สุดท้ายลาออกไปนั้น ไอ้พรรคนี้รวมไทยสร้างชาติสร้างทาสอะไรเนี่ยโวลั่นลงพื้นที่อีสานลั่นกระแสดีคนเสื้อแดงช่วยหนุนแล้วก็เผยวางตัวผู้สมัครครบแล้วก็หมอดังขอนแก่นลงด้วยอุ้ยตายแล้วตายแล้วถือว่าเป็นหมอดังขอนแก่นนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นหมอไม่ดังที่พิษณุโลกเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นหมอดังพิษณุโลกนั้นก็ต้องนึกถึงหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ปรากฏหัวกระบาลในนี้ก็โวลั่นด้วยเฮ้ยลงพื้นที่หาเสียงวันไอ้บอกว่ากระแสตอบรับดีไอ้ดีที่ว่านี่ไม่รู้ว่าดีแตกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบอกว่ามีการคุยโวไว้เฮ้ยคนเสื้อแดงร่วมสนับสนุนด้วยไม่รู้ว่าสร้างภาพหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนบอกนะครับท่านเผยวางตัวผู้สมัครไปเป็นที่เรียบร้อยหมอดังขอนแก่นลงตัวจ่อโผเข้าซบอีกเพียบอะไรประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีปัญหากับนายสุชาติชมกลิ่นหรือว่าเสี่ยเฮงอะไรทำนองนี้ผู้ซึ่งแต่ก่อนเคยอยู่กับพรรคกำนันเปาะเคยอยู่กับตระกูลคุณปลื้มนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็พังงาดงามคำโลกกันเลยทีเดียวครับท่านบางคนบอกว่าโอ้โหได้ดีแล้วลืมญาติมิตรกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วมันเป็นอย่างไร ก็ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมตินายคนนั้นนะครับท่านผู้ชมไอ้เฮงหรือว่าสุชาติชมกลิ่นนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดจะย้ายมาพรรคของนายพีรพันธ์นั่นเนี่ยพรรคไอ้โบ้เก่านี้จะขอเป็นเลขาธิการพรรคนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าใจแห้วแดกครับท่าน ไอ้พวกนี้ไม่ให้เป็นนะครับท่านผู้ชมพวกกปปสนกหวีดอะไรทำนองนี้ให้เอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นขณะเดียวกันนายเอกนัฏก็โต้ข่าวลือไว้เฮ้ยถล่มรทสชรวมชาติสร้างไทยรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณเนี่ยมีข่าวลือหนักหนาแล้วก็เชื่อประยุทธ์ตัดสินใจแล้วแค่รอเวลาที่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วเหมาะสมนี้ก็ไม่รู้จะแหลงยังไงดีนะครับท่านผู้ชมโดยจุดอ่อนอยู่ที่หัวไม่ใช่จุดแข็งอยู่ที่หัวจุดอ่อนอยู่ข้างในไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแล้วถามพูดทำไมพูดให้รู้ว่ามันไม่มีในข่าวครับท่านแค่นี้เองก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เสหิมาลัยอะไรสักอย่างเนี่ยประกาศลุยการเมืองหนุนช่วยงานประยุทธ์ไว้เฮ้ยเย้ยเด็ก18ปีกาบัตรชี้ชะตาอนาคตชาติอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมทำเป็นเก่งอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวกูก็ไม่รู้ว่าจะแหลงไหลแล้วครับท่านส่วนตอนนี้ธนกรวังบุญคงชนะหลังจากที่นามสกุลคงชนะนั้นแต่ก็แพ้การเลือกตั้งไม่ได้เข้าสสสักทีนะครับท่านผู้ชมแต่พันที่เดียววัฒนยาวงโอภาสีลาออกจากการเป็นสสนั้นธนกรก็ได้ขึ้นมาเป็นสสนั่นเนี่ยแล้วก็ได้รางวัลแต่ว่าไม่ใช่รางวัลปลอบใจของลาบานูนนะอันนั้นเป็นเพลงได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกไปเป็นที่เรียบร้อยมั่นใจสสแห่ลาออกเนี่ยไม่กระทบเสถียรภาพของรัฐบาลยันประยุทธ์ไม่สนข่าวเสี้ยมทางการเมืองอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยประยุทธ์มันเคยสนอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ออกเลยนะครับนึกไม่ออกกันเลยทีเดียวเฮ้ยประยุทธ์ถ้าเกิดมีเวลานะเนี่ยแนะนำถามแนะนำอะไรแนะนำไม่ซื้อปลาไปกินถามทำไมอันเนี้ยมันจะช่วยบำรุงสมองนะครับท่านผู้ชมเอ้ยประยุทธ์ด้วยอย่ายิ้ม ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟัน 84,000 เซลล์นั้นอาจจะเยอะกว่านั้นมากขึ้นหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองครับท่านก็ไม่ที่ไม่รู้ว่าจะแหลงอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันนุ้งอิงหรือว่าแพทองธารชินวัตรนั้นบุตรสาวของทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มีไอสวะลอดช่อง250ตัวมายกมือให้นั้นบุกสมุทรสาครแจ้งนโยบายค่าแรง600แล้วก็เปิดตัวผู้สมัครภาคกลางเฮ้ยพอเห็นสมุทรสาครนี่ผมนึกขึ้นออกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้ว่ามีกปปส.หรือว่านกหวีดเก่านั่นเนี่ยไม่รู้ว่าสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามแล้วเว้ยเฮ้ยที่เพื่อไทยรับมาเข้าพรรคนั้นในขณะเมื่อปี5657เป็นอย่างไรจ๊ะปิดปี้ปิดนะครับท่านผู้ชมไปเป่านกหวีดไก่เทือกอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเรื่องนี้ต้องขอแนะนำหน่อยนะเนี่ยทั้งหมอชลน่านทั้งบรรดาพวกคัดสรรต่างๆนานาที่ให้ลงสสอะไรนี้เฮ้ยไอ้พวกนกหวีดกปปสอะไรเนี่ยเที่ยวรับเข้ามานะเว้ยเฮ้ยไอ้คนเก่าเขาอยู่ดีๆแล้ว แล้วตอนนี้อาจจะคารากาซังไปถึงชลบุรีนะครับท่านผู้ชมโดยรู้สึกว่าจะมีบ้านใหญ่ชลบุรีหลั่งไหลกลับมาเพื่อไทยและไอ้คนที่ทำพื้นที่เก่าล่ะก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดลงนั้นจะชนะหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็เลยจะต้องส่งไอ้พวกตระกูลเก่าแก่นี้ลงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสถานการณ์ที่ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้ศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างเนี่ยโดนเอาคืนแล้วครับท่านหลังจากที่แจ้งความคนนู้นคนนี้ไปหมดประชาชนทั้งหลายบางคนก็ขนานนามว่าเป็นนักร้องหิวแสงป้าผัวลุงข้างบ้านก็บอกเป็นนักร้องเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมยากทำใจโดนเอาคืนไว้เฮ้ยทนายความแจ้งความเนี่ย ศรีสุวรรณเอาผิดศรีสุวรรณร้องเท็จกกต.ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมโดนเอาคืนแล้วเว้ยเฮ้ยแจ้งความไอ้สีหอกเอาผิดร้องเท็จกกต.ปมยุบเพื่อไทย ปมค่าแรง600 บาทใส่ร้ายทักษิณครอบงำพรรคอะไรทำนองนี้โดยถ้าเกิดหากผิดจริงนี่ศรีสุวรรณอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางอาจจะต้องย้ายสำมะโนครัวไปถึงไหนจ้าไปอยู่ในคุกนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยศรีถูกแจ้งจับอีกคดีเว้ยเฮ้ยคุกสูงสุด8 ปีนั้นเนี่ยยื่นเท็จยุบเพื่อไทยครับท่านส่วนตู่ก็อารมณ์ขึ้นทันทีหลังจากที่กลับจากเบลเยียมไม่ทราบว่าจะเป็นกรุงบรัสเซลหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจสติแตกครับท่านหลุดด่าสื่อแล้วเดินหนีบอกคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ หลังจากสื่อถามท่านนายกคะเนี่ยจะให้ความชัดเจนได้หรือยังว่าจะไปอยู่พรรคไหนโดยประยุทธ์มันก็รู้สึกว่าจะโวออกมาเองนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากกลับจากเบลเยียมนะมันจะให้คำตอบในการว่าจะไปอยู่พรรคไหนเฮ้ยประยุทธ์ไอ้ตัวมันเองอาจจะคิดว่าตัวมันนั้นมีราศีมากนะครับท่านผู้ชมอยู่เฉยๆแล้วคนจะมาจีบอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยประยุทธ์หัดฟังเสียงคนข้างนอกบ้างเว้ยเฮ้ยอย่าไปฟังแต่ไอ้พวกอวยไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม ฟังแต่ละดอกแม่มึงเอ้ยกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนลุงกำนันตอนนี้ก็ไม่มีใครเอาแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจขนาดลูกเลี้ยงตัวเองนั้นยังออกมาปัดนะครับท่านผู้ชมบอกไม่เอาแล้วไม่เกี่ยวกับสุเทพแล้วนะพรรคนี้เอ้าแล้วคุณเป็นลูกเลี้ยงไม่ใช่เหรอไม่มีนี่หว่าแต่ว่าเป็นลูกเลี้ยงจริงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าสุเทพนั้นอาจจะทำให้กระแสพรรคตกต่ำแล้วก็ได้มีการเอ่ยเอื้อยมาด้วยนะเนี่ยบอกว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีต่อพรรคบอกว่านายสุเทพนั้นอยู่เบื้องหลังพรรคไอ้รวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้เบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรทำนองนี้แล้วมันยังไงส่งผลให้พรรคเสียหายเสียชื่อเสียงอะไรทำนองนี้เฮ้ยทำไมนกหวีดเปลี่ยนไปนะเนี่ยเดี๋ยวแบบนี้สุเทพเสียใจแล้วไปเป่านกหวีดอีกแล้วมันจะยุ่งไงไม่ใช่โอ้ยไม่น่าจะยุ่งนะครับท่านผู้ชมไม่น่าจะมีเหลือกี่ตัวเดินตามครับท่านส่วนอันนี้ดร.เสรีมันมาต้วมเตี้ยมอะไรในจอโทรศัพท์ผมอีกว่าเนี่ยโดยต้วมเตี้ยมเว้ยเฮ้ยนายเสรีวงษ์มณฑาข้องใจเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะเอาจริงไหมทำไมไม่ขยับอะไรเลยเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ขยับอะไรเลยนี้รู้สึกว่าเขาขยับนะเว้ยเฮ้ยเสรีฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มแต่ว่าประยุทธ์นั่นแหละที่ยังไม่มีความชัดเจนหรือไม่อะไรทำนองนี้ครับท่านแล้วส่วนคำว่าสลิ่มลอดช่องนี้ไม่ใช่เป็นการด้อยค่านะครับท่านผู้ชมเพราะเสรีวงษ์มณฑาเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้ววงมนทาก็ได้บอกว่าเนี่ยสลิ่มทั้งหลายอะไรประมาณนี้ใช้แทนตัวเองว่าสลิ่มเป็นที่เรียบร้อยได้โพสต์เฟซบุ๊กซึ่งไม่น่าจะมีคนฟังเท่าไหร่หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจรทสชเนี่ยตกลงจะเอาจริงไหมคะทำไมไม่ขยับอะไรเลยคะแล้วกูจะรู้ไหมคะเว้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วไม่มีอีกแล้วโดยไม่ขยับอะไรเลยกองเชียร์เริ่มรู้สึกไม่กล้าหวังอะไรแล้วนะถ้าลงสนามการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องขยับจริงจังกว่านี้ได้แล้วมีนโยบายอะไรที่จะทำบ้างโอ้นโยบายที่จะทำบ้างนั้นมีนะครับท่านผู้ชมในสมัยที่อยู่พรรคของพลังประชารัฐแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแอบไปแล้วครับท่านนโยบายค่าแรง420ยางพาราอะไรต่างๆนานาตอนนั้นก็คุยโม้นะครับท่านผู้ชมสำหรับนายอุตมะหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติราคายางไม่ขึ้นค่าแรงหรือว่าค่าแรงไม่ขึ้นอะไรทำนองนี้จะทำการปิดพรรคไปนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้ก็แห้วแดกกันไปตามๆกันเลยครับท่านก็ส่งผลให้เสรีวงมนทานั้นออกมาดิ้นไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ถ้าเกิดสมมติเนี่ยมันบอกแต่ภูมิใจไทยเนี่ยเหนือกว่ารวมไทยสร้างชาติอย่างไรสำหรับคนอยากเป็นสสเขาก็ตอบไม่ยากเหมือนกันทั้งนโยบายที่ประกาศอย่างจงแจ้งและการดีลกันที่เราอาจจะรู้ไม่รู้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าฉากทัศน์การเมืองอย่างนี้ประยุทธ์คงต้องหยุดสง่างามดีกว่าแล้วก็ลงมาแพ้เพื่อไทยให้ถูกเยาะเย้ยดีกว่าลงมาแพ้เพื่อไทยให้ถูกเยาะเย้ยแพ้ภูมิใจไทยให้หมดความสง่างามแม้ ลุงตู่อยากอยู่ต่อแต่รวมไทยสร้างชาติไม่รวมสร้างความหวังอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยชิบหายแล้วกูถามเรื่องอะไรถอนคำพูดท่านประธานเมื่อกี้ดันไปเรียกประยุทธ์ว่าลุงตู่นะครับท่านผู้ชมโดยแปลงคำศัพท์ไม่ทันครับท่านขออภัยมาณที่นี้ลิสลีนก็หมดไปแล้วอ๋อตอนนี้มีคอนเกตพักครับท่านอันนี้ไว้ทำอะไรจ้ะอ๋อกัดลิ้นเอาไว้บ้วนปากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเสนียดมันจะมาติดหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจ ก็เป็นที่น่าติดตามสถานการณ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของกระแสข่าวว่าประยุทธ์จะไปอยู่พรรคไหนนั้นตอนนี้ก็ยังอมพงำนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดสมมุติจะกลับมาพลังประชารัฐนี้เขาก็เสนอมิ่งขวัญไปแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมกลับไปได้ไปไม่ถึง ส่วนอยากจะสั่งสินค้านั้น add ไลน์มาได้ครับท่าน @Nut View Shop เข้ามานะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม